สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต
สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าโลกการลงทุนเนี่ยเหมือนมหาสมุทรเลย คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่ผิวน้ำเรียบๆอะครับ แต่ว่าโอกาสจริง ๆ เนี่ย อืม มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกลงไป เหมือนที่เราจะมาคุยกันวันนี้แหละครับ เรื่องบริษัท Graham Corporation หรือว่า GHM คือมองเผินๆอาจจะเหมือนแค่บริษัททำอุปกรณ์อุตสาหกรรมทั่วๆไป
ใช่ค่ะ ดูธรรมดามาก
แต่พอเราลองมองลึกลงไปนะครับ GHM นี่อาจจะเป็นเอ่อเหมือนฟันเฟืองสำคัญเลยนะ ในโครงสร้างพลังงานโลกที่เราอาจจะนึกไม่ถึง ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มาจากบทวิเคราะห์ชื่อ GHM สถาปนิกพลังงานโลกที่ถูกมองข้าม เราจะมาดูกันครับว่าทำไม GHM ถึงสำคัญกว่าที่ตลาดเห็น แล้วเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ จุดที่มันแบบน่าสนใจมากๆคือตรงนี้เลย ตลาดทั่วไปมอง GHM ว่าไงครับ ก็บริษัทเล็กๆ ผลิตวาล์วอะไรแบบนี้
ค่ะ ภาพจำมันเป็นแบบนั้นจริง
แล้วพอพลิกไปดูข้อมูลอีกด้านอ่าข้อมูลบอกว่าเทคโนโลยีของ GHM เนี่ย ถูกใช้ในโครงการพลังงานสำคัญสำคัญในสหรัฐนะครับ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันแบบโหสูงมากนะครับสำหรับบริษัทที่คนมองว่าเล็ก
ใช่ค่ะ เยอะจนน่าแปลกใจเลย
ๆ แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังมีเรื่องสิทธิบัตรเกี่ยวกับนิวเคลียร์ Gen โฟร์อีก
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยโมเดลธุรกิจเขาคือการออกแบบระบบวิศวกรรมที่มันเฉพาะทางมาก ๆ ไม่ใช่แค่ขายชิ้นส่วนธรรมดา
คือตรงเนี้ยมันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าความบอดโดยสมมติฐาน หรือ assumption blindness เลยค่ะ หมายถึงว่าพอเรามีภาพจำไปแล้วว่า GHM เป็นแค่บริษัทอุตสาหกรรมตามวัฏจักรธรรมดาธรรมดา เราก็จะเอ่อมองข้ามข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ไปหมดเลย ที่มันชี้ว่าจริง ๆ แล้วเขามีศักยภาพสูงมาก
เหมือนเราติดกรอบความคิดเดิม ๆ ไปแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมีจุดไหนไหมครับ ที่มันเหมือนตอกย้ำความเข้าใจผิดนี้ แต่ตลาดกลับมองข้ามไปอีก
มีค่ะ ชัด ๆ เลยก็คือเหตุการณ์เมื่อมกราสองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นกระทรวงพลังงานสหรัฐหรือ ดี โอ อี นะคะ เขาเลือกใช้เทคโนโลยีของ GHM เลยนะสำหรับโครงการ เอส เอ็ม อาร์
เอส เอ็ม อาร์ นี่คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กแบบ modular ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีพลังงานยุคใหม่เลย ที่สำคัญกว่าแค่การได้สัญญาณนะคะ คือการที่ GHM เนี่ยเขาผ่านการรับรองมาตรฐาน เอ็น คิว เอ หนึ่ง
อ๋อ เอ็น คิว เอ หนึ่ง ที่เขาว่ากันว่าเข้มงวดมาก ๆ นั่นเหรอครับ
เข้มสุด ๆ เลยค่ะ เอ็น คิว เอ หนึ่ง เนี่ยคือมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยระดับสูงสุดสำหรับอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ในสหรัฐเลยนะคะ การผ่านมาตรฐานนี้ได้เนี่ยมันเหมือนได้รับตราประทับเลย ว่าเทคโนโลยีเขากระบวนการผลิตเขาเนี่ย น่าเชื่อถือพอสำหรับโครงการที่สำคัญมากๆ และมีความเสี่ยงสูงสุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพแต่ว่าเป็นการการันตีความสามารถทางวิศวกรรมขั้นสูงเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกนะ ข้อมูลจาก ดี โอ อี ยังบอกด้วยว่า ระบบของ GHM เนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้โรงงาน แอล เอ็น จี หรือก๊าซธรรมชาติเหลวได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห ต้อง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เยอะมากนะ
เยอะมากค่ะ จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยว่า GHM เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ชิ้นส่วนอะไหล่ธรรมดานะ แต่เขาขายการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบพลังงานที่มูลค่ามหาศาลมาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ แสดงว่าถ้าเราดำน้ำลงไปลึกกว่าที่ตลาดมองเห็นเนี่ย เราจะเจอโครงสร้างธุรกิจที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เป็นเหมือน สาม ชั้น ชั้นผิวน้ำก็คือภาพที่เราเห็นกันทั่วไป ผู้ผลิตอุปกรณ์ ชั้นกลางน้ำก็อาจจะมีคนเริ่มเห็นแล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบแลกเปลี่ยนความร้อน มีส่วนในโครงการนิวเคลียร์บ้าง แต่ชั้นน้ำลึกซึ่งเป็นหัวใจจริง ๆ ของเขาเลยนะ คือการเป็นผู้พัฒนาระบบวิศวกรรมความแม่นยำสูง หรือ Precision Engineering System
Precision Engineering Systems
พูดง่ายๆก็คือสร้างอุปกรณ์ที่ต้องทำงานได้แบบ perfect สมบูรณ์แบบมากๆ ภายใต้สภาวะที่มันสุดขั้วจริง ๆ ค่ะ อย่างเช่น ความดันสูงจัด อุณหภูมิสูงจัดในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
และเขายังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรสำคัญอย่าง Two Phase Flow Control ด้วย
Two Phase Flow Control
ค่ะ เป็นเทคโนโลยีควบคุมการไหลแบบ สอง สถานะ ซึ่งมันสำคัญมากทั้งในนิวเคลียร์แล้วก็พวกพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ
แล้วอะไรเป็นตัวยืนยันล่ะคะว่าชั้นน้ำลึกที่ว่าเนี่ยมันแข็งแกร่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อย
ตัวเลขไงคะ ตัวเลขมันไม่โกหก อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin นะคะ ในบางผลิตภัณฑ์ของเขาสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเยอะมากเลยนะครับนั่น
เยอะกว่าเกือบ สอง เท่าเลยค่ะ ซึ่งกำไรระดับนี้มันไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ มันมาจาก สาม เสาหลักสำคัญเลย หนึ่ง คือเทคโนโลยีเฉพาะทางมาก ๆ ที่แบบว่าคู่แข่งทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีเท่า สอง คือการตั้งราคาตามมูลค่าหรือ value based pricing
อ๋อ ไม่ได้คิดแค่ต้นทุนบวกกำไร
ใช่ค่ะ เขาคิดจากมูลค่ามหาศาลที่เทคโนโลยีเขาสร้างให้ลูกค้า เช่น ช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะ เพิ่มผลผลิตได้มหาศาลอะไรแบบนี้ แล้วก็ สาม คือระบบการผลิตอัจฉริยะหรือ Smart Manufacturing ที่ใช้พวก เอ ไอ ระบบอัตโนมัติมาช่วยลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ เป็นเหมือนป้อมปราการป้องกันคู่แข่งเลย
ใช่เลยค่ะ แข็งแกร่งมาก
ฟังดูแล้ว GHM นี่มีคูเมืองที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะคะ แต่ทำไมตลาดดูเหมือนจะยังมองไม่เห็นป้อมปราการนี้ก็ไม่รู้ มันเลยทำให้เกิดคำถามจริง ๆ ค่ะว่า เออ เราควรมอง GHM ในกรอบไหนกันแน่ จะมองในกรอบเดิมว่าเป็นบริษัทอุตสาหกรรมธรรมดา หรือจะมองในกรอบใหม่ว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีพลังงานที่ซ่อนตัวอยู่
บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้เลยนะคะ คือหนึ่งเราต้องหัดมองหาผู้เล่นเงียบๆแบบนี้ค่ะ ที่อาจจะเป็นฟันเฟืองสำคัญ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ อยู่เบื้องหลัง
สอง คือต้องแยกให้ออกระหว่างบริษัทที่ขายแค่ผลิตภัณฑ์ กับบริษัทที่ขายระบบ ซึ่งมูลค่ามันต่างกันเยอะมาก และก็ สาม ต้องให้ความสำคัญกับพวกสัญญากับภาครัฐ และก็สิทธิบัตรเฉพาะทางต่างๆ เพราะพวกนี้มักจะเป็นสัญญาณบอกถึงเทคโนโลยี หรือโอกาสในอนาคตที่ตลาดยังมองไม่เห็นนะคะ
สรุปได้ชัดเจนมากครับ ก็คือ GHM เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทอุตสาหกรรมที่ขึ้นขึ้นลงลงตามวัฏจักรอย่างที่ภาพลักษณ์ภายนอกบอก แต่จริง ๆ แล้วดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญเลย ในด้านเทคโนโลยีพลังงาน ที่มีความสามารถซ่อนอยู่ลึกมากๆ แล้วก็กำลังจะมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานแห่งอนาคตด้วย
ใช่เลยค่ะ บทเรียนสำคัญที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะลงทุนหรือจะทำความเข้าใจธุรกิจอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราต้องพยายามมองให้ลึกลงไป ใต้ผิวน้ำเสมอ เพราะความจริงมันมักจะซับซ้อนและก็น่าทึ่งกว่าภาพที่เราเห็นในตอนแรกมากๆครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับทำให้สงสัยเลยว่าในโลกธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยมันจะมีบริษัทฟันเฟือง แบบ GHM อีกบ้างไหมนะ ที่กำลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ อยู่เงียบ ๆ โดยที่ตลาดยังไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญที่แท้จริงของมันเลย
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้